ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Facebook YouTube และ Social Cam ของหมวยLinly sohot นะคะ หลังจากที่ เมื่อวานหมวยไปร้อยไหมเงี้ยงมา เพื่อนๆก็ได้เห็นภาพกันแล้วเนาะ วันนี้ก็ มาทำคลิปรีวิวให้ดูนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ การคลีนผิวหน้าให้สะอาดแบบนี้นะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อมาก็คือการ แปะยาชานะคะ ก็จะเป็นยาชาแบบแปะแบบนี้นะคะ นี่ ยาชาแบบนี้ก็จะแปะไว้ สามสิบ นาทีนะคะ หลังจากแปะยาชาเสร็จไป สามสิบ นาทีก็เป็นขั้นตอนการฆ่าเชื้อค่ะ หมอบอก
อ่ะ อ่ะเราก็จะมาจุดนะคะนี่
ตอนนี้เป็นขั้นตอนของอะไรคะพี่หมอ
อ่าเป็นการวาดเส้นนะคะ เพื่อที่จะ
วัดเส้นนะคะว่า
อ่า เราจะสอดไหมตรงไหนบ้างแล้วเราก็จะสอดเข้าตรงนี้
ค่ะ
หลบๆหน่อย โอเค แล้วเราก็จะเน้น V shape หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วจริงอาจจะขีดเป็นเส้นแต่ว่าอันนี้ก็โอเคดูรู้เรื่องละ
ค่ะ
อ่าโอเค มันก็จะดึงจากตรงนี้ขึ้นไปเป็น V shape นะคะ เน้น V shape
ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งก็จะเหมือนกันเนาะ แต่เดี๋ยวจะวาด แล้วก็วาดให้ตรงกัน
ไหมเงี้ยงเดี๋ยวถามพี่หมอก่อนไหมเงี้ยงเนี่ยมันมันดีกว่าไหม ธรรมดายังไงอะคะ
คือไหมธรรมดานี่มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเป็นสอดเข้าไปลอยๆอยู่ในผิวเนาะแต่ไหมเงี้ยงนี่มันจะมีเงี้ยงนะคะ
ค่ะ
มันจะเกาะอยู่ในผิวแล้วเราก็สามารถดึง
อืม จะได้ประสิทธิภาพจะดีกว่า
ใช่ค่ะใช่ก็เรียกว่าเงี้ยงมันเกาะเกาะผิว
ใช่ไหมคะ
มันทำให้ดึงขึ้นมาได้เห็นเหมือนกว่าอันนี้เดี๋ยวจะ
ค่ะ
ฉีดยาชานะคะ เจ็บนิดนึงนะ การฉีดยาชาก็จะบล็อกนะคะ แล้วก็จะฉีดบริเวณที่เราจะลงเข็ม นี้อาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นเข็มเยอะๆเยอะๆเหมือนกับไหมธรรมดาปากกระปะเก้าอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ เพราะเราสอดหนึ่งเข็มเราก็จะดึงออกเลย เจ็บนิดนึงนะสอดไหมนะคะ นี่ยาชาเราออกฤทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทำการสอดไหม เนาะตัวไหมเนี่ยที่หัวเจ็บไหม นี่จะไม่รู้สึกเจ็บแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าจะรู้สึกช่วงปลายๆนิดนึง เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
โอเค นี่เราก็จะดึงลงมาถึงนี่เลย เพื่อให้ได้หน้า V shape เนาะ กดนะ เราต้องกดเพื่อให้เงี้ยงมันติดเข้าไปกับเนื้อ โอเค ข้างมันก็ อย่างต่ำก็ประมาณสี่นะคะ แล้วแต่ความใหญ่ของหน้า แล้วก็แล้วแต่การตึงเนี่ย ไหมมันจะอยู่ direction มันจะอยู่ตรงที่เราขีดไว้
ค่ะ
โอเค โอเค ลองกดเนาะ โอเค เดี๋ยวจะมีช่วงที่กด กดแล้วก็ดึงนะคะ อันนี้ ช่วงเราใส่ไหมอ่ะ เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ โอเค แล้วเราก็จะกด กดเงี้ยติดเนื้อเนี่ย บางคนก็ เลือดไม่ออกเลย ก็ดีอย่างหมวยเนี่ยเลือดแทบไม่ออกเลย ก็จะสังเกตว่าไหม คือมันเรามีหูให้ดึงเนาะ เพื่อที่จะดึงเนี่ย เงี้ยงนี่มันติดตั้งแต่ตรงนี้เลย แล้วเราก็ดึงเห็นไหมคะ
ค่ะ
พอดึงเนื้อมันก็จะตามขึ้นมา
อืม
มันจะแตกต่างกับไหมธรรมดาตรงที่ว่าตัวอันนั้นมันแบบ เข้าไปลอยๆในเนื้อ แล้วก็รอการสร้างคอลลาเจนแต่นี่มันเป็นการดึง
อืม อันนี้เราสามารถดึงได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือใกล้เคียงกับการดึงหน้า
ก็คือได้ผลเร็วกว่าหรือเปล่าคะ
ได้ผลเร็วกว่า เห็นผลมากกว่า และใช้จำนวนเส้นที่น้อยกว่า การบวมก็น้อยกว่าเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นไหมคะว่า ความช้ำอะไรแบบ มันไม่ได้เจาะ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 แบบเยอะๆเยอะๆเยอะๆ
ค่ะ
ดังนั้นการแบบบาดเจ็บมันก็จะน้อยกว่า
ค่ะ
เพราะเราแค่สี่เส้นจะเป็นเส้นใหญ่
ไม่เจ็บเลยนะคะเพื่อน
อืม เนี่ยเห็นไหมคะ เราจะดูเทียบ
ๆเทียบได้นี่อันนี้ฝั่ง
เทียบหน้าตรง นี่มันอันนี้ อันนี้ดึงอยู่
ฝั่งซ้ายแต่ว่าฝั่งที่ดึงก็คือ
อ่าแต่ อ่าอ่าใช่
จะ ยกขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ
แต่ว่าพอเราปล่อยมันก็จะ อ่าเป็นธรรมชาติขึ้น
อืม
นี่เราก็พยายามดึงให้มันแบบตึงที่สุดไว้ก่อน เราก็จะกด เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
อืม อาจจะเจ็บแรงมือนิดนึง แต่ว่าเราสังเกตได้เลยว่า เห็นไหมคะ เนื้อมันถูกดึงขึ้น
ใช่ค่ะ
จากนั้นหมอก็จะทำการตัดไหมเนาะ เพราะว่าเรียบร้อยแล้ว เราดึงได้เต็มที่เท่านี้ละ
ค่ะ
เราก็จะตัด ตึ๊ก จากนั้นก็ปมมันก็จะซ่อนเข้าไปข้างใน ก็จะทำการจัดระเบียบหน้าอีกนี่ หลังจากนั้นก็เวลาลูบอะไรให้ลูบขึ้นเนาะ นี้ไหมมันก็จะจมเข้าไปในเนื้อละ
ค่ะ
เรียบร้อย ลองดูสองข้าง เห็นไหมคะ
อืม
ช่วงแก้มช่วงเนี้ย
ความแตกต่างก็จะเห็นได้ชัดนะคะ
ใช่ เห็นได้ชัดเลยเพราะว่ามันดึงเลย
อืมนี่ค่ะ
อือฮึ เนี่ยกับอีกข้างหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำ
ใช่ฝั่งนี้จะหย่อนหย่อนกว่า
หย่อนหย่อนใช่ข้างนี้จะ
ใช่
กระชับขึ้นมา เห็นผลทันทีแต่เดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะบวมขึ้นอีกนิดหน่อยเนาะ
อืม ค่ะ พอนิดหน่อย
อ่ะ ทีนี้อีกข้างหนึ่ง
แล้วเผื่อมีคนถามเพื่อนๆอยากถามถ้าไหมเงียงเนี่ยต้องรอระยะเวลากี่อาทิตย์ถึงจะแบบว่าเข้าที่ใช่ค่ะ
เข้าที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดือนหนึ่ง แต่จริงๆอะพอมันยุบบวมแล้วมันก็จะประมาณนั้น แต่ว่ามันก็จะตึงขึ้นอีกเหมือนกันสร้างคอลลาเจน
ประมาณหนึ่งเดือน
ที่เกาะไหม ใช่หนึ่งเดือนมันก็จะตึงขึ้นอีก
ค่ะ
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
โอเค เพราะเป็น
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับความสวยของหมวย Linly sohot นะคะ ขอบคุณคลินิก Asean Beauty Clinic ที่เนรมิตสรรสร้างให้หมวยได้สวยแบบนี้นะคะ ขอบคุณคุณหมอกระติ๊บสุดสวยนะคะ ถ้าหมวยมีเคล็ดลับดีๆยังไงเดี๋ยวหมวยนำเคล็ดลับความสวย ต่างๆมาฝากนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมจ้า